สวัสดีค่ะวันนี้แม่นิดพาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบนี้นะคะชื่อดอกว่าดอกแก้วเจ้าจอมนะคะขอบคุณแบบสวยๆและทำง่ายๆจากคุณวีรพันธ์นะคะ แบบนี้สามารถใส่เหรียญที่หลังใส่ก้านปักจากกันได้เช่นกันนะคะเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เตรียมริบบิ้นนะคะเป็นเบอร์ 2 ขนาดความยาวอยู่ที่90เซนติเมตรค่ะจำนวน4เส้นแบบนี้นะคะจะใช้ริบบิ้นแบบไหนทำได้หมดนะคะทุกคนแต่ถ้าเป็นกากเพชรใสแนะนำให้ประกบกับเนื้อทรายก่อนนะคะจะได้ทำง่ายขึ้น แบบนี้นะคะตัดไปให้แหลมทั้งสองด้านแม่นิดพาพับริบบิ้นให้เหลือด้านหนึ่งยาวกว่าประมาณ3เซนติเมตรนะคะ แบบนี้ค่ะ จะได้แบบนี้นะให้ได้แบบนี้นะคะทุกคน หลังจากนั้นเราก็จะมากดฝั่งนี้ให้เป็นรอยพับไว้เลย แบบนี้ค่ะ กดให้เป็นรอยพับไว้เลย แล้ว เราก็มาดูฝั่งนี้จะได้หน้าตาแบบนี้พลิกกับด้านที่ยาวกว่าขึ้นมาไว้ด้านบนแบบนี้ค่ะและหลังจากนั้นนะคะเราจะมาทำฐาน4กันเลยค่ะ เตรียมริบบิ้นก่อน2เส้นนะคะทำเป็นห่วงตรงรอยพับห่วงที่1จะอยู่ทางซ้ายมือค่ะห่วงที่2จะอยู่ขวามือเอาห่วงที่2นะคะคล้องห่วงที่1แบบนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะเส้นที่ยาวกว่าจะอยู่ด้านบนแบบนี้ทั้ง4เส้นนะ เส้นที่3ค่ะตรงรอยพับนะคะนำมาคล้องริบบิ้นเส้นที่2ไว้แบบนี้ค่ะ เส้นที่4นะคะทำเป็นห่วงตรงรอยพับมาเลยค่ะแบบนี้นะจับแบบนี้ค่ะแล้วเอียงมาอย่างนี้ สอดเข้าทางซ้ายของห่วงที่1แบบนี้ค่ะ แล้วดึงมาให้กระชับนะคะ แบบนี้ ล้วงเข้าตรงกลางค่อยเอาปลายริบบิ้นเส้นที่3เข้ามาไว้ตรงกลางแบบนี้นะคะ ดึงให้กระชับค่ะ แบบนี้นะคะพอได้แบบนี้เราจะแยกริบบิ้นให้เป็น8เส้นค่ะวิธีการจับเส้นด้านบนฝั่งขวาค่ะพับเฉียงขึ้นมาแบบนี้ เส้นที่2จากทางด้านบนค่ะ เส้นที่3จากทางด้านซ้ายมือ เส้นที่4จากทางด้านล่างแบบนี้ค่ะพับเฉียงขึ้นมาปลายริบบิ้นสอดลอดไปใต้ริบบิ้นเส้นที่1นะคะ แบบนี้ค่ะ เรียบร้อยกดให้เป็นรอยพับไว้เลยค่ะพอได้แบบนี้วางริบบิ้นลงเพื่อง่ายต่อการสอดริบบิ้นหรือว่าหยิบริบบิ้นนะคะจับขึ้นมาก่อน1เส้นแบบนี้เป็นเส้นที่1ค่ะเส้นถัดไปหยิบบนขวานะคะเส้นที่2ค่อยทับขึ้นมาค่ะ เส้นที่3ค่อยทับขึ้นมา อาจจะมีเสียงน้องหมารบกวนนะคะเส้นที่4ค่ะโค้งค่อยทับขึ้นมาเลยนะ พอด้านบนค่อยทับกันอยู่4เส้นแบบนี้ให้จับเส้นด้านล่างเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดวางลงตรงนี้นะคะระหว่างเส้นด้านบนกับด้านล่างตัวนี้นะวางลงตรงกลางนะคะแล้วหยิบเส้นด้านล่างเส้นถัดไปค่ะค่อยทับขึ้นมาแบบนี้ พอด้านบนมี4วางลงเช่นเคยค่ะแล้วล่างขึ้นนะคะ หมุนมาเรื่อยๆแบบนี้ค่ะพอด้านบนมีสีวางลงนะคะล่างขึ้นค่ะ พอด้านบนมีสีวางลงนะคะเส้นด้านล่างค่ะเส้นสุดท้ายขึ้นมา ริบบิ้นโดนทับค่ะไม่รู้จะออกมาสวยหรือเปล่าแบบนี้นะ หลังจากนั้นค่ะพอด้านบนมีสีวางลงเหมือนเดิม หมดแล้วนะคะด้านล่างเหลือเป็นห่วงยกขึ้นมาเพื่อง่ายต่อการสอดริบบิ้นค่ะ เดี๋ยวนะแม่นิดขอจัดก่อนนี่ค่ะห่วงด้านล่างเราจะเอา3เส้นด้านบนสอดไปที่ห่วงด้านล่างนะคะเริ่มจากเส้นด้านในสุดค่ะสอดไปที่ห่วงแรกห่วงเดียวแบบนี้ค่ะ ห่วงแรกห่วงเดียวนะคะเส้นด้านในถัดมาสอดห่วงแรกแล้วก็ห่วงที่2ค่ะ สอดลอด2ห่วงแบบนี้ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะลอดห่วงที่1ห่วงที่2แล้วก็ห่วงที่3ค่ะ สอดลอดให้ได้ทั้ง3ห่วงนะคะแบบนี้ค่ะ ดึงให้กระชับเข้ามาเรียบร้อยค่ะ จะได้หน้าตาแบบนี้ พอได้แบบนี้นะคะเราค่อยๆทำให้กระชับเข้ามาขั้นตอนนี้สามารถใส่เหรียญเข้าไปได้เลยนะคะ ใส่ก้านปักจะก้านใส่เหรียญที่หลังได้เช่นกันนะคะทุกคนพอได้แบบนี้นะคะเราจะพลิกกลับด้านมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะดึงให้กระชับเบาๆค่ะ แบบนี้ พอได้แบบนี้นะคะเราจะ เริ่มเส้นนี้เส้นที่แม่นิดหนีบไว้เราจะมานับ1นับ2นับ3นับ4เราจะโค้งข้าม4มานะคะทุกคน แบบนี้ค่ะโค้งจากซ้ายข้ามมาทางขวาค่ะ แบบนี้โดยข้ามริบบิ้น4เส้นหรือว่าขึ้นแบบลูกซาลาเปาหรือว่าลูกมะพร้าวที่เรารู้จักกันนะคะแบบนี้ค่ะเส้นถัดมาจะเป็นเส้นนี้ก็จะโค้งมาลงช่องถัดมาเลยค่ะก็จะข้าม4เองนะคะแบบนี้ค่ะ แบบนี้ เส้นถัดมาเป็นเส้นนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ ข้ามสีมานะคะเส้นถัดมาเส้นนี้ค่ะ ข้ามสีมานะคะเหลือ4เส้นด้านบนสุดท้ายข้ามมาปกติแต่ว่าปลายริบบิ้นนะคะสอดลอดเข้าไปใต้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านในสุดคือเส้นนี้นะ สอดลอดมาค่ะ เส้นต่อมานะคะสอดไปที่เดียวกันเบี่ยงลอดริบบิ้น2เส้น เส้นต่อมาค่ะสอดไปที่เดียวกันเบี่ยงลอดริบบิ้น3เส้น1 2 3เส้นสุดท้ายค่ะสอดไปที่เดียวกันเบี่ยงลอดริบบิ้น4เส้นค่ะ1 2 3 4เรียบร้อย จะได้หน้าตาแบบนี้ พลิกกลับด้านมาฝั่งนี้ดึงให้กระชับค่ะ ดึงให้กระชับเบาๆนะ เรียบร้อยค่ะพอได้แบบนี้เราสอดเก็บริบบิ้นเลยนะคะโค้งปลายริบบิ้นขึ้นมาแล้วสอดลอดไปตรงๆหน้าเส้นของตัวเองจะลอดริบบิ้น3เส้นนะคะ1 2 3แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะทำแบบเดียวกันเลยค่ะวนไปให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะ เรียบร้อยค่ะ สอดครบทั้ง8เส้นเรียบร้อยพลิกกลับด้านมาฝั่งนี้จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะและในขั้นตอนถัดไปค่ะทำกลีบตรงกลางกันเลยนะคะ ทำเกสรตรงกลางเลยค่ะบิดริบบิ้นแบบนี้นะ บิดริบบิ้นแบบนี้ค่ะ ให้สังเกตนะคะบิดมาอย่างนี้แล้วก็ เห็นไหมตัวที่เป็นกากเพชรอย่างนี้ค่ะ เอาใหม่นะคะดูอีกทีนะ แบบนี้ค่ะบิดมาอย่างนี้ แล้วก็บิดขึ้นมาอย่างนี้ แล้วนำปลายริบบิ้นนะคะสอดเข้าตรงนี้ค่ะ เส้นทางขวามือเลยค่ะ เส้นทางขวามือ1เส้นแล้วลอด3ไปนะคะ นี่ค่ะเราหยิบเส้นนี้เราสอดใต้เส้นนี้1 2 3ปลายริบบิ้นมาออกตรงนี้เห็นไหมคะ ค่อยๆดึงค่ะ เราจัดไปด้วยนะคะเนี่ยผลักริบบิ้นไปด้วยเลยนะแบบนี้ค่ะแบบนี้ นี่ค่ะให้ได้แบบนี้นะ ประมาณนี้ค่ะอย่าเพิ่งดึงแน่นมากนะคะทุกคนดูอีกทีนะคะบิดริบบิ้นแบบนี้ บิดมาทางแบบออกมาด้านนอกแล้วบิดหงายให้ที่เป็นกากเพชรขึ้นมา แล้วสอด เส้นทางขวาของตัวเอง1เส้น ลอด3ไปนะคะ ลอดริบบิ้น3ไปเห็นไหมคะ1 2 3จับไว้แบบนี้แล้วค่อยๆดึงก็ได้ค่ะ แบบนี้นะ แบบนี้ค่ะค่อยๆผลักกลีบไปด้วยตรงนี้นี่ค่ะ ให้ได้แบบนี้ แบบนี้ค่ะทำแบบเดียวกันนะคะวนไปให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ ดึงมาแบบนี้เราค่อยผลักไปอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แบบนี้ค่ะ บิดริบบิ้นแบบเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ เหมือนเส้นที่1ที่2ที่แม่นิดพาบิดเนาะและเส้นถัดๆไปแม่นิดก็จะบิดจากทาง แบบตรงปลายริบบิ้นมาเลยก็จะง่ายขึ้น แบบนี้ค่ะให้สังเกตแม่นิดจับแบบนี้ จับแบบนี้แม่นิดก็หมุนอย่างนี้เลย ก็ได้แล้วอย่างเงี้ยนะคะ สอดเส้นทางขวาของตัวเอง เดี๋ยวนะอันนี้บิดผิดหรือเปล่า ไม่ผิดนะคะแค่ริบบิ้น เด้งตัวผิด นี่ค่ะ อย่างนี้ ดูอีกทีนะคะอ้าวเส้นนี้เดี๋ยวจับไว้เลย บิดอย่างเงี้ยบืดขึ้นมาก็อย่างเงี้ย ง่ายๆเลยค่ะ อย่างนี้เลย แล้วก็ผลักมาอย่างเงี้ย จัดค่อยๆจัดเอาค่ะทุกคน อย่างเงี้ย ริบบิ้นไม่ค่อยโอเคเลย นะ ริบบิ้นตรงนี้แม่นิดวางทับๆกันไว้ก็เลยทำให้ ช่วงที่อยู่ปลายม้วนนะคะมันโดนทับ แต่นี้แม่นิดก็ไม่ได้ตัดทิ้งนะแม่นิดก็เอามาทำเลย เสียดายไง แต่ว่าพอมาสาธิตแล้วทำให้ แข็งๆโดนทับแล้วมันดูบิดไปบิดมาตรงนี้เห็นไหมคะก็บิดไปอีกแล้ว แต่จริงๆเราบิดริบบิ้นถูกแต่ริบบิ้นมันเด้งผิด เรียบร้อยนี่ค่ะทำกลีบตรงกลางเกสรตรงกลางเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาดึงประคองกลีบให้สวยๆเท่าๆกันนะคะ แบบนี้ ค่อยๆดึงมาอย่างนี้ค่ะ ค่อยๆให้ดึงกระชับเข้ามาแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องแน่นมากนะคะทุกคนไม่ต้องแน่นมาก นี่ค่ะ พอได้แบบนี้นะคะทุกคน เราจะขึ้นกลีบรูปตัว S นะคะ ยกขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็แบบนี้ค่ะ เราข้ามหนึ่งเส้นแล้วมาสอดตรงนี้นะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ข้ามหนึ่งเส้นไปสอดนะ จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ ทำแบบเดียวกันค่ะยกขึ้นมา บิดเป็นรูปตัว S เห็นไหมคะกลีบรูปตัว S นะข้ามแล้วก็สอดค่ะ ทำแบบเดียวกันไปเรื่อยๆให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ สอดไปในกลีบแรกด้วยนะ เนี่ยออกมายากใช่ไหมเราใช้ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้สอดขึ้นไปก่อน เอาออกก่อนนะคะ สอดขึ้นไป เดี๋ยวมันชนเหรอคะ เนี่ยโอเค สอดตามลงมาเลยค่ะ เรียบร้อย เป็นกลีบรูปตัว S แบบนี้ ดึงกลีบรูปตัว S ให้สวยงามเท่าๆกันนะคะ แบบนี้ค่ะ ได้หน้าตาแบบนี้สอดเก็บค่ะ โค้งปลายริบบิ้นลงนะคะ สอดย้อนกลับขึ้นไปด้านบน แบบนี้ค่ะ เรียบร้อยนะคะ ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ครบทั้ง8เส้น ให้หน้าตาแบบนี้ แล้วเราทำกลีบแหลมตรงนี้ค่ะ บิดมาทางขวา บิดลง ได้แล้วนะคะ สอดค่ะ แบบนี้นะคะ จะได้หน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวเราสอดครบทั้ง8เส้น แล้วค่อยมาดึงให้เท่าๆกันค่ะ ดึงมาทางขวา บิดลง แล้วก็สอดเลยค่ะ ดอกนี้ง่ายมากเลยค่ะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ แป๊บเดียวก็เสร็จ เหมาะสำหรับที่ท่านไหนแบบมีออเดอร์เยอะๆ แนะนำดอกนี้ ออเดอร์เยอะๆ ใช้เวลาไม่นาน แต่ว่าดอกใหญ่ออกมาแล้วก็สวยด้วยค่ะ เรียบร้อยค่ะ สอดครบแล้ว ดึงกลีบแหลมให้เท่าๆกันค่ะ ชอบแน่นก็ดึงแน่น ชอบหลวมๆไว้ก็ดึงไม่ต้องแน่นนะคะ เรียบร้อย สอดเก็บริบบิ้นค่ะทุกคน ตัดปลายริบบิ้นออกให้เหลือประมาณนะคะ3เซนติเมตรนะคะ เดี๋ยวแม่นิดหากรรไกรก่อน กรรไกรอยู่ใต้หมอน นี่ค่ะ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้แล้วเราก็สอดเก็บธรรมดา ไม่ต้องให้ปลายริบบิ้นทะลุไปไหนเลย แบบนี้ค่ะ สอดขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ แบบนี้ เรียบร้อยค่ะ ใส่เหรียญที่หลังใส่ก้านปักแจกันได้พลิกกลับด้านมาดูสวยงามน่ารักมากเลยค่ะ สำหรับรูปแบบนี้ คลิปนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ